ป้อนบะหมี่ฉันหน่อย กติกาคือ แต่ละทีมจะต้องส่งตัวแทนลงมานั่งกินบะหมี่แต่ห้ามพูด โดยมีอีกหนึ่งคนจะต้องปิดตาและป้อนบะหมี่ แล้วคนที่เหลือในทีมจะต้องบอกใบ้ให้ทั้งสองคน ทีมใดกินหมดก่อน ทีมนั้นจะเป็นฝ่ายชนะ และเราจะมีอุปกรณ์ปริศนาให้ทั้งสองทีมเลือก
ฝั่งนี้เลือกก่อนแล้วกัน เลือกฝั่งไหนครับ ซ้ายกับขวา
หนูเอา ซ้ายค่ะ เพราะว่าขวาร้ายซ้ายดี
แสดงว่าทีมเรสนะครับ ขวานะครับ
ค่ะ
เนี่ย นี่ถ้าไม่ช็อตให้เงียบเลยนะ โอเค ซ้ายมาครับ ซ้ายมา โอ้ย โอ้โห
มันก็เป็น feel ซูด feel ซาร์ดไง
โอ้โหนี่ไว้ถักโคเชหรือเปล่าเนี่ย
สาบานได้คือตะเกียบ
ตอนแรกนึกว่าทูบ
ทางขวาครับ
อะไรวะ
เป็นไม้ๆอยู่นะ
เฮ้ยอันนี้คีบง่าย
ที่น้ำแข็งเหรอ
แต่เอาเข้าปากยังไงเข้าปากแล้วมันเป็น
เฮ้ยมันคีบง่ายเลยเว้ย เกมแรกเริ่มเลยครับ
จานนั่นแหละดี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 อันนั้นแหละขึ้นมาขึ้นมา
ดี เก่ง ไปช่วย ไปช่วย ม้วนก่อนม้วนเป็นหมุนหมุนม้วนดูม้วนเป็นหมุนแล้ว
เขาให้หมุนเส้นไม่ใช่หมุนถ้วยรถถัง
แล้วคีบแล้วคีบเอาไป
นั่นแหละ
เอาไป
ได้ยังลูก
ค่อยๆคีบนั่นแหละอยู่ในชามแล้วพี่อยู่ในชามแล้ว อยู่ในชามแล้ว
คีบดีไม่ได้อะไรเลยเอาใหม่ไม่ได้อะไรเลยเอาใหม่ไม่ได้อะไรเลยไม่ได้อะไรเลยเราคีบสัญชาตญาณนักมวยนี่อะไรนะดี
นั่นแหละเอาขึ้นมา
นี่เจแปนเกินเข้าไป
ขึ้นมา
นี่
ขึ้นมา
นี่เจแปนเกินเข้าไป แล้ว
ไม่เจอแล้วไม่เจอแล้วไม่เจอแล้ว
หาเนื้อ
นั่นแหละ
ถูกคำสุดท้ายแล้ว
เพิ่งมันเคี้ยวอยู่พี่
ตอนนี้น้ำขออีกเส้นเดียวเส้นเดียว หมดแล้วค่ะ หมดแล้วค่ะ
เฮ้ยจริงป่ะ
อะไรอยู่ไหน อะไร
บอกเขาหน่อยดิว่าปลายตะเกียบมันจะแทงหน้า ว่าปลายตะเกียบมันจะแทงหน้า
และเป็นทีม Red ที่กินหมดก่อนนะครับทำให้นำทีม Black ไปก่อน1คะแนน
บอกทีมงานบะหมี่โหน่งนะฮะไม่ต้องเช็ดโต๊ะไอ้เขาเอาเส้นเช็ดหมดแล้วไอ้เขาเอาเส้นเช็ดหมดแล้ว
พร้อมหรือยังครับ
พร้อมครับ
เริ่มครับนั่นแหละค่อยๆค่อยๆค่อย
เป็นกำลังใจ เป็นการทำจากที่สูงอ้ากว้างๆเงยหน้าสูงๆเงยหน้าสูง
ขวาขวาเออนั่นแหละเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วผิดด้านตะเกียบผิดด้านตะเกียบ
ไม่เป็น
ตะเกียบผิดด้าน
ไม่เป็น
ทีม Black ยังไม่ได้กินสักคำเลยครับส่วนทีม Red กินนำไปก่อนแล้ว
โอเคเฮ้ยตรงแล้ว ดีแล้วแหละถูกแล้วนั่นแหละเออเอาเร็วๆพี่เจมส์
ได้เร็วมากเส้นเดียว เส้นเดียวนี่เทหาปากหาปาก เส้นเดียวนี่เทหาปากหาปาก
เฮ้ยเฮ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เอาเก็บเส้นให้หมดเก็บเส้น
ไม่งั้นไม่หมดหาปากแล้วเทหาปากแล้วเท
เส้นหมด
เฮ้ยอีกนิดเดียวนั่นแหละอันนี้อยู่
ดี
ในชามในชามในชาม
อันนี้เรารู้เส้น
หมดแล้วดีมือได้ใช้มือได้ใช้มือได้
หมดป่ะ
โทษนะเส้นเอาไปลากรถได้เลยแหละ
ได้ โอเค
เส้นมันเป็นยังไงเส้นของพี่โหน่งเป็นยังไง เส้นโคตรเหนียว
หมดแล้วค่ะ ชนะเลยค่ะ
เฮ้ยแต่มันมีที่ตกนะคุณเต็มเลยอ่ะ ทีมเลส
ของผมไม่หกเลย
เปิดได้เลย
โอ้นี่เข้ายันจมูกเลยเหรอ
เสมอนะเสมอ โอเครอบต่อไปผมว่าเดี๋ยวให้คาริสากับปิงปองไปหาตัวช่วย
ดี
เอานักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวร้านบะหมี่โหน่งนี่แหละมาช่วยเราไปนู่นในห้องนู่น
ไปเลย
ปิงปองมาได้ไหมได้ไหม
รอยังก็ได้แบบ โอ้โหนี่
พร้อมนะครับพร้อมนะครับ ทำให้ดีทำให้ไว เริ่มครับ คีบเลยเยอะๆคีบเยอะๆคีบเยอะๆเยอะๆกวาดเลยกวาดเลยพี่เอาเข้าปากก่อนดีเอาออกพี่กวาดอีก ใหญ่ๆใหญ่ๆแบบนั้นดีคีบเยอะๆคีบเยอะๆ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 กวาดเลยกวาดเลยพี่เอาเข้าปากก่อนดีเอาออกพี่กวาดอีกใหญ่ๆใหญ่ๆแบบนั้นดีมากดีมากดีมาก ไปเลยไปเลย ดีพี่พี่หมดแล้วหมดแล้วนั่นแหละพอแล้วพอแล้วพอแล้ว เอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมด
เขาจะหมดแล้ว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 
โอเค
เขาจะหมดแล้วเขาจะหมดแล้วเขาจะหมดแล้ว
โอเค
เร็ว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 
โอเค
เร็ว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 
เปิดตาได้ครับพี่ ฝั่งนู้นหมดยังครับฝั่งนู้นหมดยัง ไม่หมดนะ
หน้าหนูเป็นยังไงหนูไม่รู้หรอกนะแต่หนูชนะค่ะ
สรุปนะครับทีมเลดชนะครับ
และในภารกิจที่ 2 ก็ทำให้ทีม Red ขึ้นนำทีม Black ไปก่อน 3-1 คะแนน
แต่ว่าอีกเกมหนึ่งเนี่ย3คะแนนนะ ถ้าทีม Black เนี่ยตีตื้นขึ้นมาได้คือก็4คะแนนแต่ถ้า
เราขอแค่เสมอครับ
ค่ะคุณพี่
รถแก
จริงค่ะคุณพี่ คนแพ้ยังไงก็แพ้ฉันอยู่กับใครแชมป์โลก
อย่านั่งรถคันเดียวกันไปหมดแล้ว
Are you ready?
Yes.
Are you ready?
Yes.
Are you ready? Ready? Ready?
Yes, yes, yes.
Let's go to rally ไปกับ Toyota HiluxRevoDPrerunner